สวัสดีครับ สมาคมลับในโลกเวทมนต์นั้นมีอยู่มากมาย หนึ่งในนั้นก็คือสมาคมลับภาคีนกฟีนิกซ์ ถูกก่อตั้งขึ้นเพื่อต่อต้านและสู้กับคนที่รู้ว่าใคร คลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับภาคีนกฟีนิกซ์และรายชื่อสมาชิกทั้งหมดของสมาคมทั้งรุ่นแรกและรุ่นสอง แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับบ่นหนังด้วยนะครับสมาคมลับภาคีนกฟีนิกซ์หรือ Order of the Phoenix ก่อตั้งขึ้นโดยอัลบัส ดัมเบิลดอร์ และถูกตั้งชื่อตามนกฟีนิกซ์ของเขาที่ชื่อว่า ฟ็อกซ์ ภารกิจขององค์กรลับนี้คือการต่อต้านคนที่รู้ว่าใคร หรือที่เรารู้จักในชื่อ ลอร์ดโวลเดอมอร์ รวมถึงพวกผู้เสพความตาย สมุนของเจ้าแห่งศาสตร์มืดด้วย โดยสมาชิกรุ่นดั้งเดิมของภาคีถือกำเนิดขึ้นทันทีหลังจากที่โวลเดอมอร์กลับมาที่อังกฤษและเริ่มขยายอำนาจมืดพยายามควบคุมกระทรวงเวทมนต์และกดขี่ข่มเหงพวกที่เกิดจากมักเกิล ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดัมเบิลดอร์และสมาชิกรุ่นแรกของภาคี พวกเขาทำงานร่วมกับกระทรวงเพื่อต่อสู้กับเจ้าแห่งศาสตร์มืดและผู้ติดตาม ภาคีมีบทบาทสำคัญในสงครามพ่อมดครั้งที่หนึ่ง ชัยชนะครั้งแรกของภาคีเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เมื่อคนที่รู้ว่าใครได้พ่ายแพ้แฮร์รี่พอตเตอร์เหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ทำให้แฮร์รี่พอตเตอร์มีชื่อเสียงไปทั่วโลกผู้วิเศษ ทุกคนในโลกเวทมนต์รู้จักเขาในฐานะเด็กชายผู้รอดชีวิต
ใครๆรู้จักชื่อเธอไปทั่ว เด็กชายผู้รอดชีวิต
แต่ชัยชนะของภาคีในครั้งนั้นต้องแลกมากับการสูญเสีย หลายชีวิตต้องหลีกเร้นแยกย้าย หลายชีวิตได้รับบาดเจ็บจนต้องรักษาตัวอยู่นาน หลายชีวิตต้องตาย
มาลีน แมคคินนอน ถูกฆ่าตายในสองอาทิตย์หลังจากถ่ายรูปนี้ โวลเดอมอร์จัดการกับครอบครัวเธอทั้งหมด
สิบสาม ปีนับจากวันที่โวลเดอมอร์พ่ายแพ้ สมาชิกภาคีที่แยกย้ายไปคนละทิศคนละทาง ได้ถูกเรียกกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เมื่อคนที่รู้ว่าใครหวนคืนสู่อำนาจด้วยฝีมือของทาสรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของเขา การรวมตัวกันอีกครั้งของภาคีนกฟีนิกซ์ เปรียบเสมือนการเกิดใหม่จากเถ้าถ่านของนกวิเศษในตำนาน ถึงแม้สมาชิกรุ่นแรกจะเหลือน้อยลง แต่ก็มีสมาชิกรุ่นสองมาเพิ่มเติมเพียงแต่ครั้งนี้พวกเขากลับไม่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงอีกต่อไป คอร์เนเลียส ฟัดและกระทรวงเวทมนต์ปฏิเสธที่จะยอมรับว่าเจ้าแห่งศาสตร์มืดนั้นกลับมาแล้ว คอร์เนเลียสคิดว่าดัมเบิลดอร์กับเด็กชายผู้รอดชีวิตร่วมมือกันปล่อยข่าวลือเรื่องคนที่รู้ว่าใครหวนกลับมา เพื่อหวังที่จะช่วงชิงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์จากเขาไป เหตุการณ์ดังกล่าวได้ทำให้ความสัมพันธ์อันดีเมื่อครั้งก่อน ระหว่างดัมเบิลดอร์และคอร์เนเลียสได้แตกหักนับตั้งแต่นั้น
หลักฐานที่ว่าเจ้าแห่งศาสตร์มืดหวนกลับมา เป็นเรื่องปฏิเสธไม่ได้
เขาไม่ได้กลับมาหรอก
ภาคีนกฟีนิกซ์จึงกลายเป็นองค์กรลับซ่อนเร้นอยู่ใต้ดิน ภารกิจเดียวของภาคีที่สำคัญที่สุดณตอนนั้น ก็คือการคุ้มครองแฮร์รี่พอตเตอร์ หลังจากที่ผู้คุมวิญญาณโจมตีแฮร์รี่กับดัดลีย์ ดัมเบิลดอร์จึงทำการจัดตั้งกลุ่มที่เรียกว่ากองระวังหน้า ซึ่งเป็นกลุ่มพ่อมดแม่มดลับที่ขึ้นตรงกับภาคี ภารกิจของพวกเขาก็คือการปกป้องแฮร์รี่พอตเตอร์และช่วยพาตัวเขาออกมาจากบ้านของพวกเดอร์สลีย์เพื่อมุ่งหน้าสู่บ้านเลขที่ สิบสอง กลิมโมเพลส ซึ่งเป็นกองบัญชาการใหญ่ของภาคีนกฟีนิกซ์อย่างปลอดภัย ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ภาคีนกฟีนิกซ์เข้ามาเสริมทัพกับกองทัพดัมเบิลดอร์ พวกเขาร่วมต่อสู้กับผู้เสพความตายที่กองปริศนาในกระทรวงเวทมนต์ เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ภาคีได้สูญเสียหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญอย่างซีเรียสแบล็กไป ด้วยน้ำมือของเบลลทริกซ์เลสแตรง และหลังจากการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างผู้นำภาคีอัลบัส ดัมเบิลดอร์ กับลอร์ดโวลเดอมอร์ ผลลัพธ์คือเจ้าแห่งศาสตร์มืดต้องล่าถอย เมื่อหลักฐานการกลับมาของคนที่รู้ว่าใครชัดเจน คอร์เนเลียส ฟัด และกระทรวงเวทมนต์ก็ต้องยอมรับความจริงในที่สุด
เขากลับมา
และผลของการเพิกเฉยตลอดระยะเวลาหลังจากที่เจ้าแห่งศาสตร์มืดกลับมา คอร์เนเลียส ฟัด จึงต้องก้าวลงจากเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์และถูกแทนที่โดยอดีตมือปราบมารมืออาชีพอย่างลูฟัส สคริมเจอร์ ดังนั้นการต่อสู้ระหว่างภาคีนกฟีนิกซ์กับลอร์ดโวลเดอมอร์และผู้เสพความตายที่กระทรวงเวทมนต์ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามพ่อมดครั้งที่สองอย่างเป็นทางการ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ภาคีนกฟีนิกซ์ยังคงรวมตัวกันเพื่อคุ้มครองและปกป้องแฮร์รี่พอตเตอร์ต่อไป ถึงแม้พวกเขาจะสูญเสียหัวหอกคนสำคัญอย่างซีเรียสแบล็กไป พวกเขาคอยผลัดเปลี่ยนกันมาเฝ้ายามที่ฮอกวอตส์ อย่างไรก็ตามครับ เดรโกมัลฟอย ที่ตอนนี้เขาได้กลายเป็นผู้เสพความตายแทนพ่อของเขาที่ถูกจองจำที่คุกอัสคาบัน เขาได้รับมอบหมายจากจอมมารให้สังหารดัมเบิลดอร์ และใช้ตู้อันตรธานเป็นตัวเปิดทางให้ผู้เสพความตายเข้ามาในฮอกวอตส์ได้ โดยที่ภาคีไม่ทันระแวดระวัง หลังจากสเนปลงมือสังหารดัมเบิลดอร์ ภาคีจำนวนหนึ่งและกลุ่มกองทัพดัมเบิลดอร์ก็ได้ร่วมต่อสู้กับผู้เสพความตาย ผลของน้ำยานำโชคที่แฮร์รี่ทิ้งไว้ให้กับเพื่อนๆ ทำให้ภาคีและกองทัพดัมเบิลดอร์รอดจากคำสาปจากผู้เสพความตายอย่างหวุดหวิด พวกผู้เสพความตายจำนวนหนึ่งหนีไปได้ แต่บางคนก็ตายจากผลของคำสาปที่ตีกลับของตัวเอง ในงานศพของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ที่ถูกจัดขึ้นณริมทะเลสาบฮอกวอตส์ สมาชิกภาคีทุกคนได้มาร่วมงานศพ เพื่อเป็นการไว้อาลัยต่อผู้ก่อตั้งและผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขา เมื่อภาคีนกฟีนิกซ์ได้สูญเสียผู้นำอย่างดัมเบิลดอร์ไป อลาสเตอร์ มูดี้จึงกลายเป็นผู้นำสมาคมลับ และภารกิจต่อไปของพวกเขาก็คือการคุ้มกันแฮร์รี่พอตเตอร์ พาเขาออกมาจากบ้านของเดอร์สลีย์เพื่อมุ่งหน้าไปยังบ้านโพรงกระต่าย กองบัญชาการแห่งใหม่ของภาคี เมื่อสเนปรู้เรื่องบ้านเลขที่ สิบสอง กลิมโมเพลส พวกเขาก็เลยไม่สามารถใช้บ้านหลังนั้นเป็นกองบัญชาการได้อีกต่อไป
นี่ไม่ต้องมายุ่งเลยนะสนิเวลัสฉันไม่สนว่าดัมเบิลดอร์จะพูดเรื่องการกลับตัวของนายว่าไง
สเนปอยู่ในภาคีด้วยเหรอ ยี
ฉันรู้ดีกว่า
ภารกิจของภาคีกับการใช้ตัวล่อเป็นแฮร์รี่เจ็ดคน จบลงด้วยการสูญเสียเฮดวิก นกฮูกแสนรักของแฮร์รี่ และผู้นำกลุ่มภาคี อลาสเตอร์ มูดี้
แมดอายตายแล้ว มาดากัสเห็นวอลเดอมอร์แค่แวบเดียวแล้วก็ย้ายร่างไปเลย
หลังจากรูฟัส สคริมเจอร์ถูกสังหารโดยโวลเดอมอร์ กระทรวงเวทมนต์จึงถูกควบคุมโดยจอมมาร เขาใช้คำสาปสะกดใจกับไพอัส ทิกเนส คอยชักใยและอยู่เบื้องหลังการกดขี่ข่มเหงพวกที่เกิดจากมักเกิลอีกครั้ง โดโลเรส อัมบริดจ์ได้ถูกแต่งตั้งให้มาดูแลการขึ้นทะเบียนและการดำเนินคดีกับพ่อมดแม่มดที่เกิดจากมักเกิล ในระหว่างนั้น แฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่กำลังหลบหนีจากพวกนักต้อนและออกตามล่าฮอร์ครักซ์ พวกเขาเดินตามร่องรอยที่ดัมเบิลดอร์ทิ้งไว้ให้ ส่วนภาคีนกฟีนิกซ์กลับลงใต้ดินอีกครั้ง พวกเขายังคงเดินหน้าสนับสนุนแฮร์รี่พอตเตอร์และสนับสนุนรายการวิทยุที่ชื่อว่าจับตาพอตเตอร์ ในขณะที่ Daily Prophet และสำนักข่าวอื่นๆ ถูกควบคุมโดยกระทรวงเวทมนต์ที่มีจอมมารชักใยอยู่เบื้องหลังทั้งหมด แต่จับตาพอตเตอร์และภาคี พวกเขาออกอากาศภายใต้เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง พยายามนำเสนอข่าวเพื่อปกป้องมักเกิลและผู้ที่เกิดจากมักเกิลและเผยแพร่ความจริงในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของสงครามพ่อมดครั้งที่สองในวันที่ สอง พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ภาคีนกฟีนิกซ์และกองทัพดัมเบิลดอร์ได้ตอบรับการเรียกขาน พวกเขาเข้าร่วมต่อสู้กับโวลเดอมอร์และผู้เสพความตายเป็นครั้งสุดท้าย สงครามพ่อมดครั้งที่สองเกิดขึ้นที่โรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ จบลงด้วยการตายของโวลเดอมอร์และการล่มสลายของกลุ่มผู้เสพความตาย ซึ่งถือว่าเป็นชัยชนะที่เด็ดขาดของแฮร์รี่พอตเตอร์ ภาคีนกฟีนิกซ์ กองทัพดัมเบิลดอร์และพันธมิตรของพวกเขา ต่อไปนี้คือรายชื่อของสมาชิกภาคีนกฟีนิกซ์ทั้งหมดครับ อัลบัส ดัมเบิลดอร์ ผู้ก่อตั้งและผู้นำภาคีนกฟีนิกซ์ ร่วมต่อสู้ในสงครามพ่อมดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ร่วมต่อสู้ที่กองปริศนา ปะทะกับจอมมารที่กระทรวงเวทมนต์ และเป็นผู้ทำลายฮอร์ครักซ์ได้หนึ่งชิ้น เสียชีวิตด้วยการจัดฉากการตายของตัวเองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
ที่นี่เป็นสมาคมลับ กองบัญชาการภาคีนกฟีนิกซ์ดัมเบิลดอร์ตั้งขึ้นมาตอนเริ่มสู้กับคนที่รู้ว่าใคร
อลาสเตอร์ มูดี้ สมาชิกรุ่นหนึ่งและรุ่นสอง ผู้นำกลุ่มภาคีและกองระวังหน้าในภารกิจย้ายแฮร์รี่มาที่กองบัญชาการ เข้าร่วมต่อสู้ในสงครามพ่อมดครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง ร่วมต่อสู้ในกองปริศนา เสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ในเหตุการณ์ขนย้ายแฮร์รี่เจ็ดคน อาเบอร์ฟอร์ด ดัมเบิลดอร์ น้องชายของดัมเบิลดอร์ สมาชิกภาคีรุ่นหนึ่งและรุ่นสอง มีบทบาทในช่วงสงครามพ่อมดครั้งที่หนึ่ง ร่วมต่อสู้ในสงครามฮอกวอตส์ ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ เขาอาศัยอยู่ที่ร้านหัวหมูในฮอกมีด ซึ่งเป็นร้านของเขาเอง แฟรงค์และอลิส ลองบัตทอม สองสามีภรรยา พ่อแม่ของเนวิล ลองบัตทอม สมาชิกภาคีรุ่นหนึ่ง ในช่วงสงครามพ่อมดครั้งที่หนึ่ง ทั้งสองคนถูกกลุ่มผู้เสพความตาย ใช้คำสาปกรีดแทง ทรมานจนเสียสติ ปัจจุบันทั้งคู่ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเซนต์มังโก เจมส์ และลิลลี่ พอตเตอร์ สองสามีภรรยา พ่อแม่ของแฮร์รี่ พอตเตอร์ สมาชิกภาคีรุ่นหนึ่ง มีบทบาทสำคัญในช่วงสงครามพ่อมดครั้งที่หนึ่ง ทั้งคู่ถูกสังหารโดยลอร์ดโวลเดอมอร์ที่หมู่บ้านก็อดริกส์ฮอลโลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด มิสซิสฟิก เธอเป็นสควิปครับ และเป็นหนึ่งในสมาชิกภาคีรุ่นหนึ่งและรุ่นสอง หลังการล่มสลายครั้งแรกของลอร์ดโวลเดอมอร์ มิสซิสฟิก ได้รับมอบหมายจากดัมเบิลดอร์ให้คอยจับตาดูแฮร์รี่พอตเตอร์ที่หมู่บ้านลิตเติ้ลวิงจิงตลอดช่วงชีวิตของเธอ เบนจี้ เฟนวิก สมาชิกภาคีรุ่นแรก ร่วมต่อสู้ในสงครามพ่อมดครั้งที่หนึ่ง และถูกสังหารโดยผู้เสพความตายด้วยคำสาปที่ร้ายกาจ ภายหลังพวกเขาพบเศษชิ้นส่วนของเบนจี้เพียงไม่กี่ชิ้น คาราด็อกเดียบอน สมาชิกภาคีรุ่นดั้งเดิม เขาหายสาบสูญไปในช่วงสงครามพ่อมดครั้งแรก และไม่มีใครพบเห็นร่างของเขาเลย ดีดาลัส ดิกเกิล สมาชิกภาคีรุ่นหนึ่งและรุ่นสอง เป็นหนึ่งในกองระวังหน้า กลุ่มคนที่ช่วยพาแฮร์รี่พอตเตอร์ออกจากบ้านของเดอร์สลีย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เขาเป็นคนที่ช่วยพาพวกเดอร์สลีย์ไปซ่อนตัวในสถานที่ที่ปลอดภัย ดอร์คัส เมโดส สมาชิกภาคีรุ่นแรก เขาถูกสังหารโดยลอร์ดโวลเดอมอร์ เอ็ดการ์ โบนส์ สมาชิกภาคีรุ่นหนึ่ง เขาถูกสังหารพร้อมกับภรรยาและลูกๆ โดยผู้เสพความตายในช่วงสงครามพ่อมดครั้งแรก แฮกริดได้ยกย่องว่าตระกูลโบนส์เป็นหนึ่งในพ่อมดแม่มดที่เก่งที่สุดแห่งยุค เอลไฟอัส โดด สมาชิกภาคีรุ่นหนึ่งและรุ่นสอง หนึ่งในกองระวังหน้า กลุ่มคนที่ช่วยพาแฮร์รี่พอตเตอร์ออกจากบ้านเดอร์สลีย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นอกจากนั้นเขายังเป็นคนที่เขียนบทความระลึกถึงอัลบัส ดัมเบิลดอร์ในหนังสือพิมพ์ Daily Prophet ไม่มีใครทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาหลังงานแต่งงานของบิลกับเฟลอร์ รวมถึงไม่มีใครเห็นเขาในสงครามฮอกวอตส์อีกด้วย
ดีใจที่ได้เจอนะพอตเตอร์
เอมเมลีน แวนส์ สมาชิกภาคีรุ่นหนึ่งและรุ่นสอง หนึ่งในกองระวังหน้า เธอถูกสังหารโดยผู้เสพความตายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก สองพี่น้อง กิดเดียน และเฟเบียน เพลเวต สมาชิกภาคีรุ่นหนึ่ง พวกเขาถูกกลุ่มผู้เสพความตาย ห้า คน ลงมือสังหารอย่างโหดเหี้ยม ในช่วงสงครามพ่อมดครั้งที่หนึ่ง มาลีน มัคคินนอน สมาชิกภาคีรุ่นแรก เธอถูกสังหารพร้อมกับครอบครัว โดยกลุ่มผู้เสพความตายในช่วงสงครามพ่อมดครั้งที่หนึ่ง มันดังกัส เฟรชเชอร์ สมาชิกภาคีรุ่นหนึ่งและรุ่นสอง เขาได้รับมอบหมายจากดัมเบิลดอร์ให้ทำงานร่วมกับมิสซิสฟิก คอยดูแลแฮร์รี่พอตเตอร์ที่หมู่บ้านลิตเติ้ลวิงจิง เขาเป็นหนึ่งในทีมภารกิจขนย้ายแฮร์รี่เจ็ดคน แต่หนีไปในทันทีที่โวลเดอมอร์ปรากฏตัวและสังหารมูดดี้ หลังให้ข้อมูลเรื่องล็อกเก็ตกับแฮร์รี่ ก็ไม่เคยมีใครพบเห็นตัวมันดังกัสอีกเลย ปีเตอร์ เพตติกรู สมาชิกภาคีรุ่นหนึ่ง เขาทรยศหักหลังพวกพ้อง และเข้าร่วมกลุ่มผู้เสพความตายในฐานะทาสรับใช้จอมมาร หลังจากได้มือเงินเป็นสิ่งตอบแทนในความภักดี ในคืนหนึ่งที่คฤหาสน์มัลฟอย ปีเตอร์ เพตติกรู ลังเลที่จะฆ่าแฮร์รี่ นั่นจึงถือเป็นการทรยศต่อจอมมาร เขาจึงถูกสังหารโดยมือเงินของตัวเอง รีมัส ลูปิน สมาชิกภาคีรุ่นหนึ่งและรุ่นสอง เข้าร่วมต่อสู้ทั้งในสงครามพ่อมดครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง ร่วมต่อสู้ในกองปริศนา ในคืนที่ดัมเบิลดอร์ถูกสังหาร เหตุการณ์ขนย้ายแฮร์รี่เจ็ดคน และสงครามฮอกวอตส์ ท้ายที่สุดครับ เขาถูกสังหารโดยผู้เสพความตาย แอนโทนิน โดโลฮอฟ ในสงครามฮอกวอตส์ รูเบอัส แฮกริด พ่อมดลูกครึ่งยักษ์ ผู้รักษากุญแจแผ่นดินฮอกวอตส์ หนึ่งในสมาชิกภาคีรุ่นหนึ่งและรุ่นสอง เข้าร่วมต่อสู้ในสงครามพ่อมดครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง ในคืนที่ดัมเบิลดอร์ถูกสังหาร เหตุการณ์ขนย้ายแฮร์รี่เจ็ดคน และสงครามฮอกวอตส์ ปัจจุบันแฮกริดยังคงทำหน้าที่ดูแลฮอกวอตส์ และเป็นอาจารย์สอนวิชาดูแลสัตว์วิเศษอยู่ที่นั่น เซเวอรัส สเนป สมาชิกภาคีรุ่นหนึ่งและรุ่นสอง เดิมทีสเนปเป็นผู้เสพความตาย แต่ด้วยความรักที่มีต่อลิลลี่เอเวนทำให้สเนปตัดสินใจย้ายข้าง เขากลายมาเป็นสมาชิกภาคี และเป็นสายลับให้กับดัมเบิลดอร์ในช่วงสงครามพ่อมดครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง ภายหลังเขาถูกสังหารโดยโวลเดอมอร์ในช่วงสงครามฮอกวอตส์ ซีเรียส แบล็ก สมาชิกภาคีรุ่นดั้งเดิมและรุ่นสอง ร่วมต่อสู้ในสงครามพ่อมดครั้งที่หนึ่ง แต่ต้องเข้าคุกอัสคาบันนานนับ สิบเอ็ด ปี เพราะถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนที่ให้เบาะแสที่อยู่ของครอบครัวพอตเตอร์ และสังหารปีเตอร์เพตติกรู ภายหลังซีเรียสแหกคุกอัสคาบันออกมาตามล่าปีเตอร์เพตติกรู และพิสูจน์ความบริสุทธิ์กับภาคี เขาได้ร่วมต่อสู้ในกองปริศนา และถูกสังหารโดยลูกพี่ลูกน้องเบลทริกซ์ เลสแตรง
ฉันเป็นคนเสนอให้ดัมเบิลดอร์ใช้ที่นี่เป็นกองบัญชาการ เป็นเรื่องที่มีประโยชน์อย่างเดียวที่ฉันเคยทำมา
สเตอร์จิส พอตมอร์ สมาชิกภาคีรุ่นหนึ่งและรุ่นสอง หนึ่งในกองระวังหน้า กลุ่มคนที่ช่วยพาแฮร์รี่ออกมาจากบ้านเดอร์สลีย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คิงส์ลีย์ ชัคเคิลโบลต์ สมาชิกภาคีรุ่นสอง แปรพักตร์จากคอร์เนเลียส ฟัดมาอยู่ฝั่งดัมเบิลดอร์และกลายมาเป็นหนึ่งในสมาชิกภาคี เขาได้ร่วมต่อสู้ในกองปริศนาในเหตุการณ์ขนย้ายแฮร์รี่เจ็ดคน หลังจบสงครามฮอกวอตส์ คิงส์ลีย์ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์
คิงส์ลีย์นึกว่าคุณอารักขานายกอยู่ซะอีก
เธอสำคัญมากกว่าเขา
มิเนวา มักกอนนากัล ในสงครามพ่อมดครั้งที่หนึ่ง เธอไม่ได้อยู่ในภาคีรุ่นแรกครับ เธอเลือกที่จะเป็นสายลับให้กับกระทรวงแทน ภายหลังในช่วงสงครามพ่อมดครั้งที่สอง กระทรวงตกต่ำกว่าที่เธอคิด เธอจึงย้ายฝั่งเข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกภาคี เธอร่วมต่อสู้ในคืนที่ดัมเบิลดอร์ถูกสังหาร เธอเป็นผู้ขับไล่สเนปออกจากฮอกวอตส์และกลายมาเป็นผู้นำกลุ่มภาคีร่วมกับคิงส์ลีย์ ชัคเคิลโบลต์ปัจจุบันมักกอนนากัลดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ใหญ่ฮอกวอตส์
ชื่อของเขาก็คือโวเดอมอร์ ฟินิอัส คุณควรเรียกว่าอย่างนั้น ยังไงซะเขาก็คงฆ่าคุณด้วยเหมือนกัน
อาเธอร์และมอลลี่ วิสลีย์ สองสามีภรรยา สมาชิกภาคีรุ่นสอง อาเธอร์เข้าร่วมต่อสู้ในเหตุการณ์ขนย้ายแฮร์รี่เจ็ดคน ส่วนมอลลี่ถือว่าเป็นคนที่คอยดูแลสมาชิก โดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินในกองบัญชาการ ทั้งสองคนเข้าร่วมต่อสู้ในสงครามฮอกวอตส์ และมอลลี่ วิสลีย์คือคนที่ลงมือสังหารเบลลทริกซ์ เลสแตรง ปัจจุบันครับ ทั้งสองคนทำงานและเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านอย่างมีความสุข
อย่าแตะต้องลูกสาวฉันนางลูกหมา
บิล วิสลีย์ สมาชิกภาคีรุ่นสอง ร่วมต่อสู้กับผู้เสพความตายในคืนที่ดัมเบิลดอร์ถูกสังหาร และได้แผลเป็นมาในคืนนั้นโดยฝีมือของมนุษย์หมาป่าเฟนเรียเกรแบ็ก บิลร่วมต่อสู้ในเหตุการณ์ขนย้ายแฮร์รี่เจ็ดคน และร่วมต่อสู้ในสงครามฮอกวอตส์ ปัจจุบันเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับภรรยาและลูกๆ และได้เขียนหนังสือถึงชีวิตที่ต้องอยู่กับรอยแผลเป็นจากมนุษย์หมาป่า เพื่อสร้างประโยชน์และความรู้แก่คนอื่นๆ ชาลี วิสลีย์ สมาชิกภาคีรุ่นสอง ได้รับมอบหมายให้ระดมพลพ่อมดนานาชาติ และนำกำลังเข้าเสริมสู่สมรภูมิสงครามฮอกวอตส์ ปัจจุบันชาลียังคงครองตัวเป็นโสด และยังคงทำงานศึกษาเรื่องราวของมังกรที่เขารักต่อไป เฮสเทีย โจนส์ สมาชิกภาคีรุ่นสอง หนึ่งในกลุ่มกองระวังหน้า และได้รับมอบหมายให้ทำงานร่วมกับดีดาลัส ดิกเกิล ในภารกิจพาพวกเดอร์สลีย์ไปซ่อนตัวในสถานที่ที่ปลอดภัย นอกจากนั้นเธอยังเข้าร่วมต่อสู้ในสงครามฮอกวอตส์อีกด้วย นิมฟาดอร่า ท้อง สมาชิกภาคีรุ่นสอง หนึ่งในกลุ่มกองระวังหน้า เข้าร่วมต่อสู้ในสงครามพ่อมดครั้งที่สอง ต่อสู้ที่กองปริศนา ในคืนที่ดัมเบิลดอร์ถูกสังหาร ภารกิจขนย้ายแฮร์รี่เจ็ดคน ในช่วงสงครามฮอกวอตส์ เธอร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับสามีรีมัสลูปิน และท้ายที่สุดเธอถูกสังหารโดยเบลโลทิกซ์เลสแตรง
อย่ามาเรียกฉันว่านิมฟาดอร่า
ต่อไปจะเป็นรายชื่อสมาชิกภาคีนกฟีนิกซ์ที่เข้าร่วมกลุ่มอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ที่บอกอย่างนี้ก็เพราะว่าปกติแล้วการที่จะได้เป็นหนึ่งในสมาชิกภาคี อย่างน้อยพวกเขาต้องบรรลุนิติภาวะ และต้องได้รับการโหวตให้เข้ากลุ่มอย่างเป็นทางการจากสมาชิกซะก่อน ส่วนใหญ่ก็มีแต่คุณนายมอลลี่คนเดียวเท่านั้นที่ไม่เห็นด้วยที่ภาคีพยายามดึงตัวพวกเขาเข้ามาสู่สมาคมที่มีภารกิจแสนอันตรายแบบนี้
เขายังเป็นเด็กอยู่นะ ขืนพูดมากไปกว่านี้แปลว่าจะดึงเข้ามาร่วมในภาคีนี้ด้วย
ดีสิผมอยากเข้าร่วม ถ้าโวลเดอมอร์สร้างกองทัพผมก็อยากจะสู้
ใช่
เฟลอร์เดลากู สมาชิกภาคีรุ่นสองอย่างไม่เป็นทางการ เธอร่วมต่อสู้ในเหตุการณ์ขนย้ายแฮร์รี่เจ็ดคน และร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับสามีบิลวิสลีย์ในสงครามฮอกวอตส์ ปัจจุบันเธอใช้ชีวิตกับสามีมีลูกด้วยกันสามคน นอกจากนั้นเธอยังได้รับเหรียญเกียรติยศจากกระทรวงเวทมนต์ของฝรั่งเศสและอังกฤษสำหรับความกล้าหาญในสงครามพ่อมด เฟร็ดและจอร์จวิสลีย์พี่น้องฝาแฝดสมาชิกภาคีรุ่นสองอย่างไม่เป็นทางการ ทั้งคู่เข้าร่วมต่อสู้ในเหตุการณ์ขนย้ายแฮร์รี่เจ็ดคน และเข้าร่วมรบในสงครามฮอกวอตส์ น่าเศร้าที่เฟร็ดต้องจบชีวิตในสงครามครับ ปัจจุบันจอร์จแต่งงานกับแองเจลิน่าจอห์นสัน มีลูกด้วยกันสองคน เขายังคงเปิดร้านเกมกลวิเศษวิสลีย์ที่ตรอกไดแอกอนต่อไป
พร้อมไหมเฟรดดี้ ใช่ เหมือนกัน
และสุดท้าย สามเพื่อนซี้แฮร์รี่พอตเตอร์ รอนวีสลีย์ และเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ สมาชิกภาคีนกฟีนิกซ์รุ่นสองอย่างไม่เป็นทางการ แฮร์รี่มีบทบาทสำคัญอย่างมากในช่วงสงครามพ่อมดครั้งที่หนึ่ง เพราะเขาเป็นคนที่สยบคนที่รู้ว่าใคร จนมีชื่อเสียงและสมญานามว่าเด็กชายผู้รอดชีวิต ต่อมาในช่วงสงครามพ่อมดครั้งที่สอง ทั้งสามคนได้ร่วมต่อสู้กับภาคีในฐานะกองทัพดัมเบิลดอร์ที่กองปริศนาในกระทรวงเวทมนต์ ได้ร่วมต่อสู้ในคืนที่ดัมเบิลดอร์ถูกสังหาร ได้ร่วมต่อสู้ในเหตุการณ์ขนย้ายแฮร์รี่เจ็ดคน และทั้งสามคนคือทีมลับในการตามล่าฮอร์ครักซ์และทำลายทุกชิ้นที่เหลือ ในช่วงสงครามฮอกวอตส์ทั้งสามคนมีบทบาทสำคัญอย่างมากครับ โดยเฉพาะแฮร์รี่พอตเตอร์ เพราะเขาเป็นคนที่สยบจอมมารได้อีกครั้ง และได้รับชัยชนะอย่างแท้จริง โดยคนที่คุณรู้ว่าใครไม่สามารถหวนคืนอำนาจได้อีกตลอดกาล ปัจจุบันครับ แฮร์รี่แต่งงานกับจินนี่ มีลูกด้วยกันสามคน เฮอร์ไมโอนี่แต่งงานกับรอน มีลูกด้วยกันสองคน รูปและประวัติของเพื่อนซี้ทั้งสามคนได้อยู่ในการ์ดกบช็อกโกแลต รอนบอกว่ามันเป็นอะไรที่วิเศษที่สุดในชีวิตของเขาเลยล่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายชื่อสมาชิกภาคีนกฟีนิกซ์ทั้งหมดครับ ทีนี้ต้องมีคนถามแน่เลยว่า แล้วลูน่า เนวิล จินนี่ และคนอื่นๆอีกล่ะ ทำไมถึงไม่อยู่ในภาคี ทั้งๆที่พวกเขาก็ร่วมต่อสู้ในสงคราม สำหรับตัวละครที่ร่วมต่อสู้ในสงครามฮอกวอตส์แต่ไม่ได้อยู่ในภาคี จะถูกเรียกว่าพันธมิตรภาคีครับ ไม่นับว่าเป็นสมาชิกภาคีนกฟีนิกซ์ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับบ่นหนังแล้วก็แอดด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ